สวัสดีค่ะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลาจ้านะคะ เอ่อหัวข้อนี้นะคะเป็น pick a card นะคะ pick a card เลือกกองการ์ดนะจ๊ะ ในหัวข้อที่ว่า เอ่ออะไรนะ ข้อความรัก เออ ข้อความรักจากเขา <laughs> ข้อความรักจากเขาน่ะ เออ มีอะไรบ้างเนาะ แล้วเขาก็มีอะไรอยากจะบอก เออ เขามีอะไรอยากจะบอกเรานะคะ เป็นสัญลักษณ์เลือกกองการ์ดนะคะ โอ้ยรถมาอีกแล้วสวย <laughs> เลือกกองการ์ดนะคะ กองการ์ดที่หนึ่งนะคะ เอ่อ เป็นกองการ์ด ภาพสัญลักษณ์ตรีมูรตินะคะ compression นะคะ กองการ์ดที่หนึ่งนะ กองการ์ดที่สอง control ก็ประมาณว่า เอ่อ พระรักพระรามต่อสู้กับ เอ่อ ทศกัณฐ์นะจ๊ะ เอ่อ และกองการ์ดที่สามก็คือ fertility ก็คือประมาณว่า the Empress นะคะพระแม่ลักษมีนะจ๊ะ ก็หลับตาเช่นเคยจ้า แล้วก็เลือกกองการ์ดเลยนะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลาอาจารย์เรา มาดู สัญลักษณ์กองการ์ดที่หนึ่งนะคะ compression นะคะ สัญลักษณ์กองการ์ดที่หนึ่งมาดูกันนะจ๊ะ ว่ามีอะไรบ้างอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้จึ้ง ฉันจะเก็บเธอไว้ในใจ สัญลักษณ์กองการ์ดที่หนึ่งเออทำไมเขาถึงจะเก็บเราไว้ในใจล่ะ มาดูกันนะ ก้อนหินละเมอ เพราะว่าเขาเป็นก้อนหินละเมอเพ้อพบถึงคุณ เขาก็เลยจะเก็บเราไว้ในใจยายแม่มดอู้ กองการที่หนึ่งเขาคิดว่าคุณเป็นแม่มดเป็นบุษบาแบบว่าไม่เผย เปิดเผยความในใจไม่รู้สึกอะไรกับเขาทำเป็นนิ่งๆเฉยๆอีโก้สูงประมาณนี้นะเขาก็เลยแบบประมาณว่าเออ มองเราว่าเราเราเป็นแม่มดพ่อมดแบบต้องคำสาปแบบมีอะไรที่แบบ ที่เขาดึงดูดมากทำให้เขาว่าไปละเมอเพ้อพบ คิดถึงเราแบบรักเราชอบเราแอบชอบเราส่องเราดูเรา เออหลงไหลเรา เออ ประมาณนี้แบบประมาณว่า รู้สึกดีกับเรามากๆอะไรเงี้ยแบบโดยที่เขาไม่รู้ตัวเขาก็เลยแบบว่าอยากจะเก็บเราไว้ในใจ เพราะว่าเขาคิดว่าเราอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา เขาคิดว่าเราไม่ได้ชอบเขาไม่ได้อะไรกับเขา เขาก็เลย แบบไม่กล้าที่จะ action อะไร ก็เลยไปเป็นก้อนหินละเมอไปเนาะละเมอพบแล้วก็อยากจะเก็บเราไว้ในใจเอาดูซิมีอะไรอีกข้อความที่เขาอยากจะบอกนะ อ๋อ Eight of Pentacles ก็คือประมาณว่าตอนนี้นะ เขาก็อยากจะ action ตอนนี้นะเขาอยากจะ action นะ ว่า อยากเขาอยากจะบอกความรู้สึกอะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรา แต่เขาก็เลือกที่จะเก็บไว้ในใจนะคุณ อืม นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ เขาอยาก action นะ เธอ ฉันอยากพูดคุยกับเธอ เธอ ฉันอยากพูดคุยกับเธอนะ ฉันอยาก action ฉันอยากส่งอะไรไป ฉันอยากจะปริงปรังปริงปรัง อยากจะส่งสัญลักษณ์สัญญาอะไรต่างๆ แต่เธอน่ะทำให้ฉันน่ะต้องกลัว เออ ฉันไม่กล้าที่จะ take action อะไรกับเธอเนี่ย ฉันกลัวเธอ ฉันแบบกลัวจะผิดหวัง กลัวส่งไปแล้วเธอไม่ตอบรับเธอด่าฉันมากลับมาว่าไงอ่ะ โอ้ยเนี่ยมันเจ็บปวดหัวใจซะเหลือเกิน เออ ประมาณนี้นะ เจ็บปวดหัวใจซะเหลือเกิน แล้วถ้าเกิดว่า take action มาแล้ว มันมันไม่ได้ เอ่อ ผลตอบรับ ผลตอบรับที่แบบ มันไม่ใช่แล้วจะทำยังไงหน้าตรงหน้าแตกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะหรืออีกอย่างหนึ่งก็แบบเป็นประมาณว่ามันมันมันเป็นไปไม่ได้แล้วความรักครั้งนี้มันรู้สึกเจ็บปวดมาก ในความรักครั้งนี้ก็คือประมาณว่าเราอะไม่สนใจเขาเลย เราไม่ take action อะไรเลย เราไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลย เขาก็เลยรู้สึกเจ็บปวด เขาก็เลยเลือกที่จะเก็บเราไว้ในใจนั่นเองนะจ๊ะโอ้ทีนี้เรามาดูข้อความ love ที่เขาอยากจะบอกกับเราข้อความแรกนะคะ I can't say how much I love you ฉันบอกไม่ได้ว่าฉันรักคุณแค่ไหน เขาถึงขนาดรักคุณเลยนะ เออ ประมาณนี้แหละ เขาถึงขนาดรักรักเราเลยอะ่ะ อืม จริง เขารักเราคุณ เออ <laughs> ประมาณนั้นแหละ นะ ข้อความที่สอง I will send my love to you in the night ฉันจะส่งความรักไปให้คุณยามค่ำคืน โอ้ นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ประมาณว่า แอบรัก แอบชอบ ไม่กล้า take action ก็จะเก็บไว้ในใจ แล้วก็ส่งความรักไปในยามค่ำคืนนะ เขาบอกเราอย่างนี้นะ You just don't know how much I miss you คุณไม่รู้หรอกว่าฉันคิดถึงคุณแค่ไหน โอ้ เขาคิดถึงคุณนะ เนี่ยทำไงดีล่ะ เออ ประมาณนี้แหละนะแม่หมอมองว่า เขาก็ชอบคุณมากๆนะ เขาก็รักคุณชอบคุณมาก ๆ เลยแหละ แต่เขาอะคิดว่าเราอะไม่ take action อะไร ไม่แสดงความรู้สึกอะไร ไม่ชอบเขาอะแหละ เออ no สน no care เขาอืม ประมาณนี้แล้ว แล้วเขาก็แบบ แบบยังยังจะหลงไหลยังจะคลั่งไคล้ยังจะรักเรามากอยู่อย่างเงี้ยนะ มันก็เหมือนประมาณว่าเราเป็นพ่อมดแม่มดหรือเปล่า แล้วเขาก็ไม่กล้า action แล้วถ้าเกิด action ไปอ่ะ มันจะผิดหวังหรือเปล่าหรือว่า จะถูก แบบปฏิเสธแบบหน้าตรงหน้าแตกอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้ในใจแล้วก็ก็เขาก็อยากจะบอกว่ารักอะนะแล้วก็จะส่งใจให้เราในยามค่ำคืนนะเขาเขาก็บอกเราว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาว่ารักเรามากแค่ไหนเออเออก็ข้อข้อความรัก นะคะของเขานะคะข้อความรักจากเขานะถ้าถึงเราก็ประมาณนี้แหละอยากบอกรัก เอออยากบอกรักนั่นแหละค่ะก็เป็น pick a card สั้นๆนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์ที่หนึ่งจอจอจอบลาบลาบลาจ้ะ จอจอจอบลาบลาบลานะจ๊ะมาพบกับสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ control เรามาดูซินะคะว่า control จะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์ที่สอง เอ๊ะเมื่อกี้แม่หมอบอกที่หนึ่งหรือที่สองอ่ะ สัญลักษณ์ที่สองนะคะอันนี้สัญลักษณ์ที่สองคุณ บอกฉันนี่ข้อความรักจากเขาถึงคุณบอกฉันเขาบอกให้บอกฉันเออดูซิเรามาดูกันว่าบอกฉันเรื่องอะไรกันอู้ก้อนหินก้อนนั้นคุณคือก้อนหินก้อนนั้นเหรอ เขาให้บอกเขาอะ เขาบอกว่าบอกฉันนะเออคุณคือก้อนหินก้อนนั้นหรือเปล่ายังไหว เออแล้วเขาก็บอกว่าเขายังไหวอยู่ เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนก็ประมาณว่า เขาน่ะเป็นห่วงคุณนะเนี่ย เขาให้บอกเขาเขาบอกว่าบอกฉันบอกเขาซิบอกเขาไปว่าเขายังยังไงแต่เขาเองอ่ะเขาก็ยังไหวอยู่ประมาณนี้นะเขายังไหวอยู่เขาก็คิดว่าคุณน่ะคือก้อนหินก้อนนั้นเออประมาณนี้นะเขาเขาคิดว่าคุณอ่ะคือก้อนหินก้อนนั้นหรือไม่งั้นก็ว่าเขาบอกประมาณว่า ให้บอกบอกเขาว่าจะเอายังไงอ่ะคือเราไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลยอ่ะใช่ไหมมันเป็นก้อนหินก้อนนั้นที่มันเป็นอะไรที่ยากที่จะ action เออแล้วแล้วเขาแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงเรานะเป็นห่วงเราแล้วแบบเขาก็อยาก อยากรู้ความเป็นมาของเราอ่ะแล้วเขาก็แบบบอกว่ายังไหวอยู่นะก็คือยังไงก็อยากรู้อ่ะคือ เขาจะต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้เออให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเราจะเอายังไงก็บอกเขานะประมาณนี้นะมีอะไรอีกอู้ The Devil นะคะ King of Wands Four of Wands อืม ข้อความรักจากเขาถึงเรา แม่หมอกลับ ไม่ได้มองว่าเป็นรักสามเศร้านะ Devil ขึ้นอะแม่หมอมองว่าเขามีความต้องการเรามากมากกว่า อืมจริงๆ มันมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคุณ เรื่องรักสังทรงสังเศร้าอะไรไม่รู้อะ แต่รู้ที่ว่าเขาจะต้องการเรามากอะตอนเนี้ย <laughs> อุ้ยไม่ใช่ ดีใจด้วยไง เออ เขาต้องการเรานะเธอ บอกเขาสิจ้าบอกเขาสิคะจะเอายังไง จะให้เขามาหาหรือเราจะไปหาเขาบอกเขา <laughs> คือเขาอยากจะ action กับเรามากตอนเนี้ยเขาเขาส่องเราเขาดูเราเขาแบบติดตามเราอ่ะเหมือนเป็น เอฟ ซี เราเลยแหละ เพื่อที่เขาจะมีความมั่นคงกับเรา ตอนนี้ช่วงนี้รถเยอะมาก แล้วเขาก็บิดกันแบบเขาก็เหยียบกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยเนาะอืม แม่หมอก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงบ้านมันอยู่ติดถนน ถนน ถนนทางผ่านที่แบบคนเที่ยวกันเยอะอ่ะ อืม ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ต้องขอโทษ เอ่อ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เนี่ย คือ อ่า ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลืม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเขาต้องการเรามาก เขาอยาก action เขาอยากรู้ว่าเราคิดยังไง เออ เขาอยากจะ เขาอยากจะแบบดำเนิน เอ่อ การในความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นไปทางทางที่ดีและมั่นคง เขาอยากจะแต่งงานกับคุณ เขาอยากจะมี commitment กับคุณ เออ ประมาณนี้แหละ นะ จริงๆ อืม ก็คือมีความต้องการมากๆ แล้วก็มีแบบ ก็ใจร้อนมากๆนะแบบ มันมันเดือดปุดๆเลยอยากรู้ว่าเราจะยังไง แล้วเราก็นิ่งอ่ะ เราก็เฉยอ่ะ เป็นก้อนหินก้อนนั้นของเขาอย่างเงี้ย เออ แล้วที่เราเออเรามาดูเราก็คิดว่าเขาเป็นก้อนหิน เขาอะไรเป็นก้อนหิน แต่เขาก็คิดว่าเราอะเป็นก้อนหิน เออ ต่างคนต่างเป็นก้อนหินอะไม่แสดงความรู้สึกให้กัน เออ ประมาณนี้นะ แล้วข้อความละ love เขาอยากจะบอกอะไรเราอีกนะ I wonder what were hidden in those eyes ฉันสงสัยเหลือเกินว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในตาคู่นั้นไง เห็นไหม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  เขาอยากรู้ความรู้สึกของเรา เออ จริง ๆ บอกเขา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 ไปคุณบอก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  <laughs> บอกเขาไปเลยว่าจะเอายังไง รู้สึกอย่างไรบอกเขา เออ จะได้รู้กัน ใช่ไหมจะได้รู้กันไปเลย รักไม่รัก จะรักหรือจะเลิกจะอะไรยังไงอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้เป็นข้อความรักจากเขาถึงเราอะนะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรเราก็ประมาณนี้แหละ I say goodbye even though my heart don't want to ฉันบอกลาทั้งๆที่ใจไม่ต้องการ อืม ห่างกันไปแล้วเนาะบอกลา ก็คือเขาแบบเลือกที่จะเงียบ หรือเลือกที่จะบอกลา หรือเลือกที่จะบล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำแบบนั้น แล้วเขาก็อยากจะรู้ว่าเราจะยังไงก็บอกเขานะ ประมาณนี้นะ Mistake can sometimes be the best memories บางทีความผิดพลาดก็อาจเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิต โอ้เนี่ยเขาตัดสินใจผิดพลาดนะคุณ แล้วเขาก็อยากจะรู้ว่าเราจะเอายังไงเนาะ แล้วก็ไปบอกเขา บอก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 ไปเลยเอายังไงตัดสินใจเคลียร์กัน อืม แต่บางบางคนบอกโอ้ยหนูอยากจะเคลียร์นะ แต่เขาว่าปิดกั้นหมดเลย เราจะส่งไปทางไหน ไปหาเขาเลยไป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 เนี่ย control เนี่ย control เนี่ยประมาณ The Chariot นะ เออ control เนี่ยประมาณ The Chariot เนี่ย ไปหาเขาเลยไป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 เลยไปเลยไปเลย <laughs> รู้ไหมว่าบ้านเขาอยู่ไหน ไปไปสืบเลย คนนี้คนนี้บ้านอยู่ตรงไหน <laughs> นะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็คือ topic นี้ก็คือข้อความรักจากเขาอะถึงเราก็จะประมาณนี้นะคะจ้อจ้อจ้อ blah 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 จ้าจ้อจ้อจ้อ blah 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 นะจ๊ะมาพบกับสัญลักษณ์ที่สามนะจ๊ะสัญลักษณ์ที่สามกองการ์ดที่สามนะคะ fertility ก็ประมาณว่า the Empress นะคะ เป็นพระแม่ลักษมีที่สวยงามมากเลยนะคะ สัญลักษณ์ที่สามนะจ๊ะ เรามาดูกันว่าสัญลักษณ์ที่สามนี้เขาข้อความรักจากเขาเอ่อถึงเราเขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะอู้ดวงดาว ดาราเสน่หา คุณคือดวงดาว คุณคือดวงดารา คุณคือเสน่หาของเขา เขาชอบคุณมาก คุณงดงามเหมือนพระแม่ เอ่อลักษมี โอ้จริง ๆ คุณคือพระแม่ลักษมีของเขาเขาคุณงามมาก งามจับใจงามแท้งามว่างาม งามงามงามนะคะ โอ้งามมาก อืม แล้วมีอะไรอีกที่เขาอยากจะบอกเรานะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด <laughs> โว้ร่มสีเทา คนงาม คุณคือร่มสีเทาเหรอ ประมาณว่าออกจากร่มสีเทาไม่ได้ประมาณว่ามันมีอะไรที่แบบอึดอัดอะในความสัมพันธ์เนี้ย โอ้เขาอยากจะบอกเราอย่างเงี้ยนะเชยังไม่ตาย ถึงมันจะเป็นร่มสีเทานะ แต่เขาก็แบบเขาก็ยังแบบประมาณว่าเขาก็อยู่ได้อะถึงคุณจะเป็นคนงามในในใจเขาก็เถอะเขาอยู่ได้เรื่องระหว่างทางแม่หมอมองว่าเขากำลังหาทางอยู่เหมือนกันแหละนะ ว่าจะออกมาจากร่มสีเทานั้นได้อย่างไร อืม เพราะว่าคุณนะมีอะไรที่เขาชอบมากหลาย ๆ อย่างอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณนะเขาชอบหมดเลย แต่เขาก็ยังมองสถานการณ์ไม่ออกว่าจะ take action อย่างไรเนาะเขามีอะไรจะบอกเราอีกนะ เนี่ย อันนี้ใบเดียวกันกับร่มสีเทานะแปดดาบและ Ace of Swords นะ ประมาณเนี้ย ประมาณเดียวกันเลย เขาไม่สามารถจะ take action ได้ในขณะนี้ในตอนนี้ณเวลานี้ไม่สามารถ take action ได้ โอ้เอ่อ Ten of Wands สิบไม้ ก็ประมาณว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นไปได้ยาก หรือว่ามันมีช่องทางที่จะหาอ่าทางที่จะมา take action กับเราเนี่ยมันมันช่องทางมันยากเหลือเกินเนาะเออ เนี่ยเอ่อ three of pentacles สามเหรียญเนี่ยเขา คือประมาณว่า คือเขาก็พบเจอคุณน่ะ นะเขาก็พบเจอคุณในที่ต่างๆ ในโลกโซเชียลบ้างในไหนมั่งเขาแบบส่องคุณตลอดอะถามไถ่หรือรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณเกี่ยวกับเพื่อนฝูง รู้เรื่องราวคุณในทางทางเพื่อนฝูงทางญาติพี่น้องทางเอ่อโลกโซเชียลหรือทางอะไรก็แล้วแต่เขาเขาติดต่อสื่อสารคุณแบบแบบอ้อมๆอะ เออ เพราะว่าเขาไม่กล้า ไม่กล้าที่จะ take action กับคุณ บางคนก็ไม่กล้า บางคนก็ไม่รู้จะทำยังไง บางคนก็ทำไม่เป็นจีบไม่เป็นเข้าหาไม่เป็น ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงมัน แต่กับคนอื่นเขาเก่งจังเลยนะ เออ เชยังไม่ตายนะกับคนอื่นโอ้โห เก่งจังเลย แต่กับเราเนี่ยโอ้โหแบบ มันไม่กล้ามันมันมันไม่กล้ามันเขินมันมันถูกแบบถูกตึงอะไรเงี้ยเออ อาการมันเป็นอย่างนี้แหละ อาการแบบว่า มันมันเหมือนกับ มันเหมือนกับ อ่อน ไปเลยอะเวลาเจอเราอะเออโอ้อึดอัด อึดอัดไปหมดมันไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ก็แบบเขาชอบเรามากไง เขาชอบเรามากอะเราเป็นดวงดาวดวงดาราดวงเสน่หาของเขาเนี่ยเขาชอบเรามากเขาก็เลยรู้สึกเขินแบบไปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เออมามาถ้าเกิดว่าอยู่ในฝูงชนใช่ไหมโอ้เขาเก่งจังเลยนู่นนี่นั่นออกคำสั่งนั่นนี่นั่นแต่พอเรามาปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบโอ้ยอ่อนระทมระทวยแบบเหมือนเหมือนในหนังอะคุณเห็นไหมแบบพระเอกเจอนางเอกแบบที่แอบชอบแล้วแบบโอ้มันอ่อนไปหมดเลย <laughs> ประมาณเนี้ย เออแม่หมอมโนสูงมากนะคะ แล้วเขามีอะไรอยากจะบอกเราอีกนะคะไพ่ love ให้ไพ่ love บอกอีกนะ Always to love and always you love and always love ฉันอยากจะรักและจะรักตลอดไปก็คือเขาก็ยังแอบรักแอบชอบเราตลอดไปอยู่อย่างเงี้ยแหละคุณเขาไม่กล้า action หรอกเขาไม่กล้า action เออ we will have each other forever จะเราจะมีกันและกันตลอดไป อืม Every time in เอ่อ every time I see you I fell in love all over again ทุกๆ ครั้งที่ฉันเห็นคุณ ฉันเหมือนตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่า นี่ไงคุณ เขาตกหลุมรักคุณนะสถานการณ์แบบเป็นแบบว่าถ้าเจอปุ๊บเนี่ยมันก็ โอ้ เจอคนที่แอบชอบแล้วมันตกหลุมรัก ตกหลุมรัก ตกหลุมรักอยู่อย่างนั้นนั่นเองอ่ะ คุณเนี่ยข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ จริงๆ จริง ๆ นะเขาอยากจะบอกคุณว่าอย่างนี้มากเหลือเกินแต่สถานการณ์จริงอะมันอาจไม่ใช่ แต่ในใจเขาว่ามันใช่อย่างนี้จริง ๆ มันใช่อย่างแน่นอนค่ะ นะจ๊ะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เลือก สัญลักษณ์ที่สามจอจอจอบลาบลาบลา